ว่าแล้วโดนทัวร์ลงทีเดียวแก้ปีกเลย หลังจากที่คราวที่แล้วเนี่ย ที่มีการอัปเดตมาเนี่ยตอนใหม่ๆเนี่ยก็คือยังไม่มีปีกเลยนะฮะ ส่วนตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้เพิ่มปีกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เหมือนจะปรับแต่งอีกนิดหน่อยนะฮะทำให้มันดูดีขึ้น ก็ถ้าเทียบกับตอนแรกเนี่ยก็ถือว่าดีกว่าเลย แล้วก็สำหรับวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าไอตัว Exclusive ที่มาใหม่เนี่ยมันจะดีหรือเปล่า อย่างเช่น Atto Last TV Man หรือว่า Drillwoman นะฮะ ซึ่งดูจากที่เขาโปรโมทขนาดนี้เนี่ยมันก็ดูจะดีใช่ปะล่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันจะโหดอย่างที่เขาว่าเปล่า แต่รู้สึกว่าเหมือนไอตัวนี้จะโหดสุดมั้ง มันมี AOE และ Splash ด้วยไง แถมมี slow ด้วย คือแบบครบครันในตัวเดียวอ่ะ คิดดูดิ โอ้โห อ่ะ ไป เดี๋ยวผมขอกลับก่อน โอเค กลับมาแล้ว อ่ะ ต่อไปนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปที่ Post Office ไปเอาตัวก่อน นี่ 2 ตัว โอเค กดรับทั้งคู่เลยนะฮะ อ่ะ เรียบร้อย โอเค กลับไปที่ดิวอีเวนต์เหมือนเดิม ผมอยากให้เขารีบเอาไอ้นี่มาเร็วๆมากเลยอะเนี่ย ไอ้อันเนี้ยที่ยังไม่มาเนี่ย เพราะว่าไอ้ easy นี่มันคือง่ายเกินมากนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือแต้มมันได้น้อยด้วย ใช่ แล้วมันก็มีเพียง 30 wave ซึ่งมันง่ายมากนะฮะ ส่วนอันนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ซื้อเลยนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะมาซื้อก็ได้ โอเค ไหนดูดิ นี่ไง นี่ 2 ตัว แล้วก็เอา Last Printer Man ไปด้วย อ่ะ โอเค อุ้ยราคา 1,000 กับ 1,500 เลยเหรอ ถือว่าค่าวางแพงใช้ได้นะเนี่ย ถ้างั้นคงจะต้องแบบว่าใช้ตัวต้นเกมด้วย เอาไปตัวไหนดี อ่ะ ตัวนี้แล้วกัน โอเค ไป ค้นหาร้าน bloxth.com เข้ามาที่หน้าเว็บ และมาร่วมตะลุยอีเวนต์การกลับมาของนักรบผู้แข็งแกร่ง และเทศกาลดอกไม้ไฟสุดร้อนแรง พร้อมกับสินค้าอื่นอีกเพียบที่ BLOXTH โอเคนะครับ โอเค กด auto skip ไปเลย อ่ะ มา เดี๋ยวเริ่มมาเนี่ย ผมว่าเดี๋ยวผมจะรอตัวต้นเกมไปเลยดีกว่า เพราะว่าน่าจะยากอะถ้าเกิดวางตัวไอ้ Last Printer Man เนี่ย คือมันได้เงินแค่ 500ไง แล้วรอตั้ง 60 วิอะ 1 นาทีได้แค่ 500อะ มันไม่ค่อยคุ้มอะ ผมว่าเดี๋ยววางตัวต้นเกมไปก่อนเลยแล้วกัน อ่ะ โอเค ไว้ตัวเนี้ย ถ้าเกิดว่าเอาจริงเนี่ย แค่ตัวเนี้ย มันก็น่าจะไหวแหละ แต่คิดดูนะ อุ๊ย วงกว้างใช้ได้นะเนี่ย โอ้โห ไม่เรียกว่าใช้ได้ เรียกว่ากว้างมากเลยอะ เดี๋ยวดูดิ โห แทบจะครอบคลุม 1 ใน 4 อะ เนี่ย แค่ตรงเนี้ยมันก็สบายละ มาเดี๋ยวต้นเกมเลย โอเค ดูเหมือนว่าผมต้องลบดิวเฮลิคอปเตอร์นะฮะ เนื่องจากว่ามันโกงเกิน เดี๋ยวเราจะไม่เห็นความสามารถของไอตัวแอตโตไง อ่ะ ส่วนอันนี้ Drillwoman เดี๋ยวผมค่อยวางแล้วกัน ไหนขอดูวงหน่อย โอเค วงก็ได้อยู่ใกล้เคียงกันอะ เริ่มต้นมา 30 อันนี้ 40 โอเค แต่นี้ cooldown 0.25 คือไวมาก เดี๋ยวแอตโตวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะฮะ ใกล้ๆฐานดี มันมี AOE ด้วยไงเนี่ย อุ้ย เริ่มมามีแขนเดียว ถือว่าโหดอยู่ ผมรู้สึกขัดใจกับโมเดลเกมนี้มากเลย มันทำออกมาได้แบบดูดีนะ แต่คือแบบ แอนิเมชัน นิ่งเชียแทบไม่ขยับ มาเดี๋ยวมาอัปเกรดไอตัว Last Printer Man ก่อน เฮ้ยหลุดเหรอหลุดเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแล้ว มีตัวหลุดซะด้วย อ่ะ ก็ถือว่ามาลองดูก่อน มันก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นอะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆ นี่มันก็ถือว่าใช้ได้อยู่อะแต่ค่าอัพมันดูแบบ 5,000 อะคิดดูดิ ไอตัวนี้มันเสกได้ทีละเท่าไหร่อะ750 โอ้โห นานเลยเงี้ย ผมว่าไอตัวที่มันดูดีกว่า น่าจะเป็นตัวดิวอะในเริ่มต้นอะนะ แต่ในช่วงเวลาอื่นเนี่ย ไอตัวแอตโตเนี่ยคือโหด ถ้าเกิดว่ามันอัพอีกขั้นอะ แต่ตัวนี้ดิวเนี่ยโกงสุดละ นี่เห็นเปล่ารัวๆเลย นี่นะฮะ โห ตัวเล็กมาก เนี่ย ตัวเล็กมากเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ นี่คือไซส์ผมนะ อ่ะ แล้วเทียบกันดู นี่ โอ้โห ครึ่งหนึ่งอ่ะ อยู่ใต้อกผมอ่ะ คิดดูดิ ผลเล็กมาก มาเดี๋ยวประมาณนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวอีกขั้นหนึ่งผมว่าน่าจะเพียงพอที่จะอัปเกรดได้ละ ใช่ไหมยัง รออีกประมาณ2ตัวเนี่ย เดี๋ยว2ตัวเนี้ยเรียบร้อยเลย โอเค อาจจะต้องช่วย อ่ะ นี่แต่ตัวดิวแมนเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันดูโกงไปเนี่ย แต่ ก็ถือว่าได้อยู่ ถ้าเทียบกับราคา Robux มันอะ เพราะ Robux มันแพงใช้ได้อะ นี่แต่ก็ไม่ได้โกงขนาดนั้นอะ ดูเหมือน2ตัวเนี้ยมันจำเป็นจะต้องแบบว่า ค่อยๆไปทีละตัว จะวางหลายตัวไม่ได้อะเหมือนว่างั้นอะ แต่ก็ต้องอัปเกรดด้วย โอเค อัปเกรดไปสำหรับตัวแอตโต นี่ไงเรียบร้อย คราวเนี้ยจัดการง่ายขึ้น นี่ ถ้าเกิดว่าขั้น2เนี่ย ดูดิ มันจัดการง่ายเลย เทียบกับขั้นแรกแล้วคือต่างกันมากนะฮะ นี่วาง2-3ตัวเลย อ่ะ วางใกล้ๆตรงนี้ ตัวนี้ลบทิ้งไปได้เลย เอามาวางไว้แถวเนี้ย นี่ช่วยกันโจมตี นี่ไงนี่ไง นี่พี่แกโหดใช้ได้นะเนี่ย โอเคดูเหมือนจะเริ่มไม่ไหวแล้ว คือเอาจริงอ่ะไหวอยู่แล้วถ้าเกิดว่าอัปเกรดนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมอัพตัวนี้ดีกว่า ไอตัวที่ยังไม่อัปเกรดก็ลบไปเลยเพราะว่าแค่2ตัวผมว่าน่าจะไหว บวกกับไอ้พวกดิวพวกเนี้ยถึงจะยังไม่อัพ ก็ดูจะพอไหวอยู่ละเนี่ย นี่ก็ถือว่าโหดใช้ได้อะเนี่ยแต่ละตัวเนี่ย นี่นะฮะนี่มาดู อ่ะเดี๋ยวผมลบให้เหลือตัวเดียวแล้วกัน อ่ะ auto skip ไปเลย อันนี้ก็เดี๋ยวอัปเกรดไปก่อน อ่ะเดี๋ยวผมจะเหลืออย่างละตัวแล้วกันนะฮะเพื่อจะได้ดูว่ามันโหดแค่ไหน อ่ะตัวนี้ก็ลบทิ้งมาเลย อ่ะตัวนี้เอามาไว้ประมาณเนี้ย โอเคเรียบร้อยอัปเกรดไป นี่โอ้โห นี่สินะคู่หูใหม่อย่างโหด ไอตัวนี้รู้สึกมันจะไม่มีแบบการสตันมั้งเนี่ย ใช่ไหมรู้สึกจะไม่เห็นมันการสตันเลย นี่ เอาจริง2ตัวนี้มันไม่ได้โหดมาก เพราะว่าอันนี้อย่าลืมนะว่ามันเป็นแค่โหมด easy แล้วเหมือนว่าถ้าเกิดว่าวางแค่2ตัวเนี้ยอย่างละตัวอะไรเงี้ยมันไม่ได้เงินมันอัพแพง และอย่างไอตัวเนี้ย ยังมีแค่ลาสปีเตอร์แมนเนี่ยถ้าเกิดว่าผมมีไททันอ่ะไม่แน่อาจจะอัพตันได้ แต่ระหว่างเนี้ย ผมรู้วิธีอยู่ วางแล้วก็อัพ2ตัวเนี้ย อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย ไว้ด้านหน้าเลยให้มันโดนตี ที่30ก็คือด่านสุดท้ายไปที่เรียบร้อย ก็ถือว่าใช้ได้ ก็พาผ่านชนะได้อยู่อะ แต่สำหรับผมแล้วถ้าเกิดว่าเป็นแบบด่านธรรมดาอะไรเงี้ยที่ไม่ใช่อีเวนต์อะ ผมว่าน่าจะผ่านได้ง่าย เพราะเนี่ยเราไม่มีตัวซานต้าหรืออะไรที่มันแบบได้เงินเยอะๆต่อ wave อะไรเงี้ย มันได้เป็นแบบว่าทุกๆ30วิหรือ60วิอะ มันเลยยาก โอเค แล้วครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าเว็บนะครับก็คือเว็บ bloxth.com นั่นเองซึ่ง2ตัวที่ผมได้ให้ดูไปเนี่ยแล้วก็รีวิวให้ดูนะครับว่ามันโหดแค่ไหนเนี่ยก็มาจากร้านนี้นั่นเองนะครับ BLOXTH ก็คือนี่ถ้าเกิดว่าใครอยากซื้อตามผมนะฮะก็ให้กดเข้ามาที่ Unit Toilet Tower Defense แล้วก็นี่นะฮะก็จะเป็นตัวละครใหม่ที่มาจาก Event Deal นะฮะก็จะมีตั้งแต่ Ultimate Godly Mythic อันนี้หาง่ายอยู่โอเคอันนี้ก็จะเป็น Titan Speakerman นี่ราคา98 บาท ก็สำหรับที่ผมคิดเนี่ย ถ้าเกิดว่าเอาไปซื้อด้วย gem กับซื้ออันนี้เนี่ย ผมว่าอันนี้คุ้มกว่า เพราะเราการันตีได้เลย แล้วก็นี่นะฮะ2ตัว ไม่ใช่ดิ นี่ 2 ตัวนี้แอตโตลา Tv man และก็ดีวูแมนนะฮะ ราคา 78 บาทกับ 59 ผมว่าถ้าเกิดว่าจะซื้อ 2 ตัวเนี้ย ผมแนะนำให้ซื้อคู่กันเลยนะฮะ เพราะว่ามันจะคุ้มมากสำหรับอีเวนต์เนี่ย มันก็น่าจะอยู่ประมาณเดือน 2 เดือนอะไรเงี้ย เพราะว่ามันมีทั้ง game pass มีนู่นนี่นั่น เพราะงั้นผมแนะนำให้ซื้อ 2 ตัวไปเลย จะได้เล่นสบายๆนะฮะ โอเคสำหรับร้านนี้เนี่ย ขอฝากไว้ก่อนเลยนะฮะว่าร้านดีจริงนะฮะ และก็สามารถเข้าลิงก์นี้ได้ใต้คำอธิบายคลิปนี้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการเติมเงินนะฮะ ก็เขาจะมีสอนอยู่นะฮะว่าจะเติมเงินยังไง เพื่อเอามาซื้อของในนี้นะฮะ ก็จะได้แต้มมานั่นเอง นี่นะฮะ ก็อย่าลืมเข้าสู่ระบบก่อนด้วยแล้วกันนะครับ โอเค เอาละสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอฝากร้าน BLOXTH ไว้แค่นั้นแล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครชอบใจยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ